พี่เก๋ครับจะรบกวนขอราคาชูก้าตอนนี้ได้ไหมครับอัปเดตราคา
คะ ได้ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ normal
normal ถ้าหน้าร้านก็จะขายอยู่ตัวผู้800ตัวเมีย1,000นะคะแล้วก็ white face ตัวผู้1,200ตัวเมีย1,500โมซาอินี่ มันอยู่ที่ความขาวความสวยนะคะอาจจะมีตั้งแต่พันกว่าบาทนะคะพันกว่าบาท1,500
อ่า
2,000 3,000ยันแพงๆก็ประมาณ4,000ถึง5,000อะตอนนี้ที่แพงสุด
โมซาอิไปถึง4-5 พัน
ใช่ค่ะก็4-5 พันนี่ก็จะเป็นพวก white mo หรือว่า mosaic platinum อะที่ขาวหูดำแล้วก็ขาวแล้วก็หลังเทาๆงั้นนะคะ
เขาอ๋อ อืม
ก็จะแพงแพงสุดณตอนนี้นะคะแล้วก็อย่าง creamino ที่ร้านก็ขายตัวผู้อยู่ตอนนี้ก็คือ10,000ตัวเมีย12,000
มีตัวอย่างไหมครับทีม
นี่ค่ะมีค่ะน่ารักค่ะเดี๋ยวให้ดู
อ๋อมีตัวอย่างด้วย อ๋อชูก้าหลักหมื่นยังมีอยู่นะครับ อันนี้เป็นตัวแพงสุดนะตอนนี้ของชูก้า
ค่ะน่ารักมากเลยค่ะตัวนี้เห็นไหมตาเขาจะแดงอะค่ะ
อ๋อตาแดงด้วย เรียกว่าอะไรครีมมิโน
อันนี้คิมิโน่คิมิโน่ค่ะ
ครีมมิโนราคาอยู่ที่
ถ้าเป็นตัวผู้อยู่ที่10,000ตัวเมีย
ตัวผู้10,000
ค่ะตัวเมีย12,000ค่ะ
ตัวเมีย12,000อันนี้แพงที่สุดในชูก้านะตอนนี้แล้วไหมครับหรือ
ค่ะ มีแพงขึ้นไปนั้นค่ะแต่ว่าที่ร้านไม่ได้เอามาอย่างพวกสี
มีกว่านี้อีก
pink eye ที่ว่าเป็นตาชมพูอะค่ะขาว
ตาชมพู
ค่ะตามันจะคนละสีสีตาแบบนี้มันจะเป็นชมพูใสๆค่ะแต่ว่า
อืม
พวกนั้นตัวหนึ่งก็40,000-50,000 60,000มันแล้วแต่ความสวยอะแต่ว่า มันยังเพาะได้น้อยมันจะมีกลุ่มคนเล่น
4-5-6 หมื่นนี่คือแยกเพศด้วย
ใช่ แยกเพศด้วยและแยกสีตาสวยใช่และสวยระดับไหนบางทีแบบแต่ที่เห็นเขาขายอยู่ก็เนี่ยค่ะประมาณเนี้ย50,000
แยกสีตาด้วย
60,000อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพศ
50,000 60,000อ๋อชูก้า
ใช่ค่ะ
มีมันเป็นสีใหม่ณตอนนี้หรือยังไงครับ
สีใหม่ที่เขาแล้วก็ตอนนี้ก็มีใหม่กว่านั้นอีกก็เป็นพวกคาราเมลพวกสีคาราเมลตาแดงตัวหนึงก็เป็นแสนนะคะ
คาราเมลตาแดงตัวเป็นแสนนี่คือสีใหม่กว่านั้นอีกนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ที่ร้านก็จะมี เราจะทำสีตามตลาดก็คือขายแบบพื้นๆประมาณเนี้ยค่ะถ้าว่า
อืม
ถ้าอย่างพวกสีแพงๆนี่ส่วนมากก็
ฟาร์มเขาขายเองด้วย
ใช่ค่ะหรือคนที่เขา breed ที่เขาผสมไว้เองอะ
เจ้าของ breed โดยตรงเขาขายเอง
ใช่ใช่แต่ว่ามันยังได้น้อยอะค่ะพี่
อืม
เมืองไทยยังทำเนี่ยแต่ถ้า creamino นี่ก็ราคาตกลงมาเยอะนะคะจากก่อนโควิดคู่ละ45,000
โอ
ตัวเมีย้ 20,000ตัวเอ้ยตัวผู้20,000ตัวเมีย25,000ที่เราเคยขายได้นะคะแต่ตอนนี้ก็มาเหลืออย่างเงี้ยละหมื่น
เหลือ 10,000 12,000
ใช่ค่ะ
จากก่อนโควิดใช่ไหมครับก่อนโควิดตัวผู้20,000ตัวเมีย25,000
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาตอนนี้ตัวผู้ 10,000ตัวเมีย 12,000
10,000 กับ 12,000 ใช่ค่ะใช่
ลงมาครึ่งของครึ่งเหมือนกันนะครับ
ไม่มากค่ะก็ จริงๆอะขายแต่ถ้า คนที่เขาพอขายเขาก็ได้กำไรไปแล้วอะแต่ถ้าคนที่เขาซื้อไปตอนนี้เขาก็ถือว่าเขาซื้อถูกอะลงถูกลงเยอะอะค่ะ
อืม อืม
แต่ตัวนี้มันน่ารัก
อันนี้เลือดนิ่งหรือยังครับ
อันนี้นิ่งอ่ะเพราะว่าอันนี้จะเป็น ลูกร้อยก็คือว่าเป็นครีมกับครีมเข้าด้วยกันนะคะ
เลือดนิ่งแล้วตอนนี้
ใช่ค่ะอันนี้เพราะว่าเป็นลูกที่ว่า
ก็คือซื้ออย่างนี้ไปได้ลูกอย่างนี้แหละ
ใช่ใช่ค่ะมันนิ่งแล้วอะ
อืม
แต่มันก็จะมีคนที่เขาเอาไปทำกับลูกเพชรอันนั้นก็ต้องเอาไป ลองอันนั้นมันก็อาจจะยังไม่ได้เป็นเลือดร้อยเท่าไหร่อะค่ะ
อืม ครับ
แต่อันนี้มันเป็นเลือดร้อยแล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปเข้ากับครีมลูกออกมาก็เป็นครีมอะค่ะ แต่เขาน่ารักค่ะ
อืมตัวนี้คือตัวแพงสุดถ้าลองลงมาอีกก็จะเป็น
ลูซิติก
ลูซิติก
ขาวตาดำตอนนี้ก็ตัวผู้อยู่ที่หน้าร้าน3,000ตัวเมีย5,000ค่ะอันนั้นจะเป็นขาวตาดำเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ
ตัวผู้ 3,000 ตัวเมีย 5,000 ลูซิติกเป็นตัวรองจากตัวครีมนี้นะครับตัวครีมตอนนี้แพงสุดในร้านพี่เก๋ก็ตัวผู้10,000ตัวเมีย12,000ต่อไปก็ลองลงมาเป็นลูซิติกนะครับ ตัวผู้3,000ตัวเมีย5,000แล้วก็จะไปเป็นโมซาอิไล่ลงมาแล้วก็เป็นอะไรนะ white face แล้วก็เป็น normal normal นี่คือต่ำสุด
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ตาสีตาเขาจะสีดำนะคะ
ตาสีดำ
แล้วเขาก็จะขาวทั้งตัว แต่ถ้าครีมมันจะมีเส้นหลังอะค่ะแต่อันนี้
มีเส้นหลังอ๋อ
ใช่ แต่อันนี้มันจะไม่มีเส้นหลัง
ครับ
คือจะ
ครีมจะมีเส้นหลังตรงนี้นะครับแต่ถ้าลูซิติกจะไม่มีเส้นหลัง
ใช่ค่ะแล้วก็ ปลายหางเขาจะออกสีน้ำตาลนะคะแต่อันนี้ก็คือขาว
อันนี้ขาวล้วนเลยลูซิติก
ขาวล้วนเป็นเผือกเลยอะ
ขาวเผือกตาดำ
มีแค่ ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็จะรองลงมาจากครีมอะค่ะ
ลองลงมาจากครีมเนาะ ราคาในท้องตลาดตอนนี้ร้านพี่เก๋ก็จะมีตามนี้นะครับสูงสุดคือเป็นครีม
ค่ะ ค่ะ
อยู่10,000ถึง 12,000 ลองลงมาก็โมซาอิ3,000กับ 5,000 ลูซิติก
ใช่ค่ะ ลูซิติกค่ะ ลูซิติก 3,500
3,000กับ 5,000แล้วก็ราคารองลงมาอีกก็คือโมซาอิ
ค่ะประมาณ5,000 3,000แบบตั้งแต่2,000ขึ้นไปอะ
2,000ขึ้นไปจนถึง 5,000
2,000 ถึง5,000 ใช่
แล้วก็เป็น white face ซึ่งตอนนี้ของขาด 1,200
1,200กับ 1,500 ใช่1,200กับ1,500แต่ไม่มีของ
1,200กับ 1,500ไม่มีของเลย
ค่ะ แล้วก็ normal 800
โอเค normal 800 1,000นะครับ นี่ normal